ไปให้หลวงปู่จับให้อธิษฐานให้อีกสักนิดหนึ่ง เชิญหยิบเลือกเลยไม่รู้จะถูกหมายเลขเท่าไหร่แล้วแต่
โอ้ มีการเสี่ยงเสี่ยง
เลือกได้เลยครับแล้วก็มาให้หลวงปู่ท่าน
มีการเสี่ยงเอาเลยนะครับเนาะว่าจะได้เลขอะไรครับ
อธิษฐานจิตเพิ่มเติมอีกสักนิด
เออ
ยกเลยครับยกมาเลยโอเค อ่าปลุกเสก สองวาระนะแกะแกะออกแล้วก็ไปให้หลวงปู่จับให้อีกสักนิดหนึ่ง อ่า อ่านขอน้ำอุ่นถวายหลวงปู่ครับลูกศิษย์ครับ อาผู้ใหญ่โชคก็ได้ใครก็ได้ขอน้ำอุ่นมาถวายหลวงปู่ น้ำอุ่นมาถวายหลวงปู่ด้วย ใครได้เลขเก้าเหรอจะเอาเลขไหน ใครได้เลขสิบห้าขอบูชาต่อเพิ่มอีกเท่าไหร่ หมื่นห้านะครับจากหมื่นหนึ่งพันเป็นหมื่นห้าถ้าใครได้หมายเลข
โอ้ นั่นนั่น
สิบห้า
นั่นลูกศิษย์เอาต่อใครได้เลขเลขสิบห้า
เขาจะหายไหมหรอ วันเกิดหลวงปู่วันที่สิบห้าเออหมายเลขวันเกิดหลวงปู่วันที่เก้าครับหมายเลขเก้าครับโอ้
โอ้ โชคดี
ชัยโยโหหิวเลยครับนำเลิกหมายเลขเก้าครับ
โอ
หมายเลขเก้าอ่าถ่ายรูปเลยนี่หมายเลขเก้าถ่ายให้ดู
้ ได้หมายเลขเก้าด้วยโอ้โห
เอาหันหน้าถ่ายดิ
โอ้โหแน่นอนแน่นอน
เอ โอ้ได้หมายเลขเก้า แพงที่สุดคือเลขเก้ากับเลขสิบห้าครับ เลขเก้าคือเลขมงคลเก้าหน้าส่วนเลขสิบห้าเป็นเลขวันเกิดหลวงปู่หลวงปู่เกิดวันที่สิบห้ากันยายนนะครับ
โอ้ได้เลขเก้า
วันที่แปดนี่ก็จะมีปลุกเสกใหญ่อีกรุ่น ลาบยกด้านหลังเป็นรูปพญาราชสีห์ที่สามารถพยัคฆ์อรุณบ้างเดินดอกสะดาวพวกดารานักแสดงโปรโมทนั่นแหละ อ่า
โอ้โชคดีครับ
คุณอุดมนะครับถวายหลวงปู่ครับคุณอุดมนี่ก็ลูกศิษย์ลูกหา จากสำนักงานขนส่งโชคชัยอ่านิมนต์หันหน้าให้หลวงปู่เจิมพระให้นะครับ อธิษฐานจิต
นี่ครับพี่รุ่ม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับสาธ
โอ้โชคดีเนาะโชคดีเนาะได้เลขเก้าโอ้
ุ
สุดยอดสุดยอด
อ่ามาแล้วครับเหรียญที่จะประมูลเหรียญที่จะให้ทำบุญนะครับ อ่าคุณจรัญครับเชิญเลยครับ เอาเหรียญไหนประมูลอย่างไรคนครับเตรียมจะรอประมูลนี่สามหมื่นแปดหมื่นหนึ่งล้านก็เอาว่างั้น อ่าแล้วแต่ทีมงานอ่าองค์นี้ถวายหลวงปู่นะครับเลขเท่าไหร่ครับดูดูเลขมา เลขสุดท้ายองค์ที่สุดท้ายองค์ที่สามสิบครับองค์นี้ถวายหลวงปู่ไว้ที่วัดนะครับให้หลวงปู่ไว้ที่ วัดแสนสุขสันติธรรม ให้พวกเราสาธุด้วยนะครับ สาธุ องค์หมายเลขสามสิบถวายหลวงปู่ครับ
เนี่ยกระจับได้เลขเก้าเลยเนี่ยเมื่อกี้เฮีย มันเนี่ยที่บูชาเอาเนี่ยโอ้โห
ครับผมอ่าคุณจรัญ
เฮียยังถึงจะเปียกขาวๆ
มาดำเนินการประมูลเลยหรือจะให้ผมเป็นคนประมูลแต่ว่าบอกราคาต้นไหมนะ
เนี่ยจะเสียงเงาอ่ะมันเนี่ยที่ฟังไว้ได้เบอร์เก้าเลยโอ้แน่นอนแน่นอนโชคแน่นอน
อ่าไหนใครเป็นเจ้าหน้าที่ประมูลมาเลยเถอะครับมาเลยตรงนี้เลยจะเริ่มที่ราคาเท่าไหร่อย่างไรเอาคุณจรัญดำเนินการเองเลยอ่า
ขออนุญาตนะครับกับผมอาจารย์ต้นนะครับจะได้ดำเนินรายการการประมูลเหรียญนะครับรุ่นกรมตำรวจ นะครับเอ่อเป็นเหรียญเงินลงยานะครับทั้งหมดกี่เหรียญครับ ทั้งหมดสิบห้าเหรียญนะครับผม อ่ะเราจะเริ่มประมูลนะครับต่อหน้าพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ ขออนุญาตนะครับผมช่วงนี้กำลังดำเนินการในการดูเหรียญอยู่ครับ อ่ะเริ่มนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยา หมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปดนะครับเนาะ หมายเลขแปดร่ำรวยเริ่มต้นที่ ที่ สองพัน บาทครับเริ่มต้นที่ สองพัน บาทครับ
เลขแปดครับเลขแปด
ครับเลขแปดนะครับเริ่มต้นที่ สองพัน บาทครับผม มีใครให้มากกว่า สองพัน บาท สามพัน ครับพี่พี่โอ๊ตให้ สามพัน ครับผม สามพัน บาทครับเลขแปดครับผม สามพัน บาทครับ สามพันห้าร้อย พี่เปียกครับผมพี่เปียกให้ สามพันห้าร้อย ครับมีใครให้มากกว่า สามพันห้าร้อย ไหมครับผม นะครับ
สี่พันที่
พี่เตให้ สี่พัน บาทครับผม ครับผม หมายเลขแปดนะครับ สี่พัน บาทครั้งที่หนึ่งครับ
เป็นเหรียญเงินลงยาแดงนะครับ
ครับสี่พันห้าร้อย แล้วครับผม สี่พันห้าร้อย แล้วครับผม
ลูกศิษย์จะประมูลกันเองละ
ครับผมสี่พันห้าร้อย พี่โอ๊ตครับ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน ครับพี่เต ห้าพัน บาทครับผมครับมีให้ใครให้มากกว่า ห้าพัน บาทไหมครับ ห้าพันห้าร้อย ครับพี่โอ๊ตให้ ห้าพันห้าร้อย ครับโอ้โหครับผม
โอ้สูเลยโอ้สู
ห้าพันห้าร้อยครับผม ห้าพันห้าร้อย แล้วนะครับตอนนี้เลขแปดนะครับ ห้าพันห้าร้อย ครับผม ห้าพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่งครับ ห้าพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่งครับ มีใครให้มากกว่า ห้าพันห้าร้อย ไหมครับ ห้าพันห้าร้อย ครั้งที่สองครับ พี่เตให้ หกพัน ครับผมเนื้อเงินลงยาแดงหมายเลขแปดอยู่ที่ หกพัน บาทครับตอนนี้
หมายเลขแปดเป็นเลขมงคลนะครับ
<laughs> ครับ
คนคนจีนเขาบอกว่าเลขดีนะเลขแห่งความโชคดีเลขรวย
ครับผม ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหมครับตอนนี้
เงินรายได้จากการประมูลพระถวายหลวงปู่ถวายสร้างศาลาที่พักสำหรับผู้มาติดต่อราชการทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม ห้าพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่งครับอยู่ที่พี่เตนะครับตอนนี้ ห้าพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่ง ครับ หกพัน ครับ พี่มนพให้ หกพันใครครับ
พี่เต้พี่เต้ให้หกพัน
เอาพี่เตให้ หกพัน นะครับเอา หกพัน ขอโทษทีครับผม
หกพันครั้งที่หนึ่งครับ
หกพันครั้งที่หนึ่งครับผม หกพัน ครั้งที่หนึ่ง หมายเลขแปดครับ หกพัน ครั้งที่สองครับ หกพันห้าร้อย พี่โอ๊ตให้ หกพันห้าร้อย ครับ <laughs> ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเลขแปดนะครับเลขแปดนะครับผมนะ หกพันห้าร้อย ใช่ไหมครับครั้งที่หนึ่งครับผมนับไปเรื่อยๆนะครับ หกพันห้าร้อย ครั้งที่สองครับ เจ็ดพัน ครับพี่เตชิตอุ่นวิจิตร เจ็ดพัน บาทครับผมเนาะตอนนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะถึงหมื่นหรือเปล่าเนาะพี่เต ครับ เจ็ดพัน บาทครั้งที่หนึ่ง นะครับ เจ็ดพัน บาทครั้งที่หนึ่งครับผม ครับเบอร์แปดครับผม เจ็ดพัน บาทครั้งที่สองครับ เจ็ดพันห้าร้อย พี่โอ๊ตสู้ เจ็ดพันห้าร้อย ครับผมตอนนี้
เอา
จะได้ไปเหรียญอื่นไหมเนาะ เจ็ดพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่งครับผม เจ็ดพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่งครับ เจ็ดพันห้าร้อย ครั้งที่สองครับพี่เตสู้ไหมครับ ใครเนาะแปดพันครับ
แปดพันพี่เต้พี่เต้
พี่เตบอกว่า แปดพัน ครับผม แปดพัน ครั้งที่หนึ่งครับหมายเลขแปดครับผมลงยาแดง แปดพัน ครั้งที่หนึ่งครับ แปดพัน ครั้งที่สองครับพี่โอ๊ตสู้ไหม แปดพันห้าร้อย ครับพี่โอ๊ตให้ แปดพันห้าร้อย อ่า แปดพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่งครับ แปดพันห้าร้อย ครั้งที่สอง มีใครสู้ไหมครับ เก้าพัน อยู่ข้างหลัง พี่เต เก้าพัน บาทครับผม
เอาแล้ว
เก้าพัน เก้าพัน บาทครับเลขแปดครับครั้งที่หนึ่งครับ เก้าพัน บาทครั้งที่หนึ่ง
เสียขันว่าไงครับ เก้าพันแล้วหมายเลขแปดเสียขัน
อ่า หมายเลขแปดนะครับ
อ๋อจะคอยเอาหมายเลขเก้า คอยเอาเลขเก้านะครับเพราะว่าจะคู่กันกับองค์ใหญ่
เก้าพัน แล้วนะครับตอนนี้ เก้าพัน
แต่ผมว่าดวงคนอะไรตั้งหลายอันไปจับแต่องค์ที่เก้า
ครับเก้าพันครั้งที่หนึ่งครับผมนับแล้วนะครับ เก้าพัน ครั้งที่หนึ่ง เก้าพันห้าร้อย ครับพี่โอ๊ตให้ เก้าพันห้าร้อย ครับ
ถึงหมื่นจะได้เลยเนาะ
เก้าพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่งครับพี่เตสู้ไม่สู้
ทำบุญวันคล้ายวัน
พี่เตครับไปไหนแล้วครับ
พี่ทำทุกปีแหละแต่ว่า
หนึ่งหมื่นบาทครับพี่เต ครับผมพี่เตให้หนึ่งหมื่นบาทครับผม
ทำอ่ะพี่อยากจะ
หนึ่งหมื่นบาท
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาคอยจดด้วย
คุยกับพี่
เอาไหม
นะครับช่วย
พี่ก็มามองดูว่า
อ่า
ให้คนจดว่าเหรียญไหนประมูลได้เท่าไหร่อย่างไร
ครับครับ ครับหนึ่งหมื่นบาทครั้งที่หนึ่งครับผม
โอ้ถ้ามนต์ท่านท่านก็ไปเลยครับ
หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่สองครับเลขแปดครับ
พี่
ขนาดไป
คุยกับคุณดมอ่ะ
หนึ่งหมื่นบาทครั้งที่สามครับเลขแปด
ดูตารางดูว่าหลวงพ่อตกไหน
เนื้อเงินลงยาเป็นของพี่เตครับพี่เตมารับไปเลยครับผม
โอเคน้อง
คุณเตชิต
น้องไปเลย
ครับพี่เตชิตอุ่นวิจิตรครับผม
นะครับ คุณวิจิตรผู้สร้าง
ตุลา
ตุลาจะ
โอ
เหรียญเจริ
ถึงเนี่ย
้วันเด็กพอดีเลย
ญพรล่าง
ถวายเพล
โอเค
และก็รูปหล่อเก้านิ้ว
ครับ ครับมาหน้าหน้าหลวงปู่เลยครับ
หนึ่งหมื่นบาทถวายหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่จะเอาสร้างศาลาที่พัก
เลขต่อไป
ให้กับพี่น้องที่มาติดต่อราชการ
ไปแล้ว
หนึ่งหมื่นบาทครับถวายหลวงปู่นะครับ
ใส่กล่องเลยเหรอ
นั่นเดี๋ยวว่าจะไปกราบนิมนต์
ใส่กล่องเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงปู่ใส่กล่องให้โอเค
อ่าเลขที่สองนะครับ
สาธุ
อ่าเลขเลขวันเกิดหลวงปู่เลยนะครับเลขนี้